ออกค้ามาสุงค้ามาสุงพี่น้องเข่ากูโก้กูตีกูแลนคานอในวิดีโอโดนในค้าเตมาสอนปานนิดได้คานอก่อนที่เข้าสอนค้าอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์มันกดกัมสองกัมคานอก์อย่าไปลืมกดติดตามกดไม่คานอว์ออกค้าไม่เลรอสอนถึงโดแพสเสียงขาดคานอวการสอนไม่เอิร์ดในคานอวไม่เอิร์ดในคาอาสิบอัดีข้อสิเอ็คานอวฟาดถือซองหน้าตาเพชรเฟิร์ดฟาดถือซองหน้าตาเพชรยากเฟิร์ดฟาดถือซองหน้าตาไฟย่าจำเฟิร์ด ฟาดสองหนตาเฟสจำนวเฟิร์สฟาดสองหนตาเฟสจำนวเฟิร์สฟาดสองหนตาเฟสได้คืนเฟิร์สเฟิร์เฟิร์สเฟิร์เฟิร์เฟิร์เคอสิบสามคอสิบสองฟาดสองหนตาเฟเฟิร์สฟาดสองหนตาเฟสย่างเฟิร์สฟาดสองหนตาเฟสจำนเฟิร์สฟาดสองหนตาเฟสจำเฟิร์สฟาดสองหนตาเฟสได้คืนเฟิร์สเฟิร์เฟิร์เฟิร์เฟิเฟิร์คอสิ มาดูสองหน้าตาแพนเมิดมาดสองหน้าตาแพ่ยากเมิดมาดสองหน้าตาแพ่จำเมิดอมาดูสองนาตาแพ่จำนาเมิดมาดูสองน้าตาแพ่จำเตยเมิดมาดสองนาตาแพจำเกนเมิ่อเมิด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 มขอสิบส่ยาดูสองน้าตาแพ้เยืดยาดูสองน้าตาแพ่ยากเยืดยาดูสองหนาตาแพ่จำเยืดอยาดูสองหน้าตาแพ่จำนาเยืดอยาดสองนาตาแพ่จำเตยเยืด ยาดดซอนตาเฟด้นเยอะเยิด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 ขอสิาราดซอนตาเฟเลิศราดซอนตาเฟยยากเลิราดดซอนตาเฟสจำเลิราดดซอนตาเฟสจำนาเลิราดูดซองนตาเฟจำตเลิราดดซอนตาเฟสได้ขึนเลิศเลิศเลิศเลเลิศเลเลิศหอค่าหลวงเอานกามขนอกเฟิร์ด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  เฟิร์ดเฟิร์ดข้อสิบสองเฟิร์ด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 เฟิร์สสองตัวนี้ออกเตี๋ยออกเสียงคล้ายๆกันครับเนาะอ่าข้อสิบสามเมิร์ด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 ข้อสิบสี่เยิร์ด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 ข้อสิบห้าเลิร์ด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  เลิศเลิศอคาดวงอาในกล้ามขาหนอกเฟิร์ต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 ขอสิบสองเฟิร์ตเฟิร์ตเฟิร์สเฟิร์ตเฟิร์ตขอสิบสามเมิร์ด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  เมิร์ดคอสิบสี่เยดิยดเยดิยดเยดิยดเยิดเยิดเยิดคอสิบหา้าเลิศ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 ออกขายอย่าก,กอ่ออย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์มันกดกล้ามสองกล้ามคานอออกขายอย่าก,กอ่ออย่าไปลืมกดติดตามเหม,หมนาาืนไม่์คานอออกขาทีน่าเพจผมก็มีคานอทีน่ายูทูปก็มีคานกดเลยใครป้าบีใต้คานอา ตรงตั้งมาถามกันในคราค้าเขามีบันอยู่คขาเนาะเฮาจ้อยการส่งในข้าถ่ายปั้มมีนอดขาเนาะออกขายินดีครับตอนคขาเนาะก็เริ่มไปหันปุกตั้งเงาคขาเนาะเตะเขอดในตีนะวิดีโอดีตั้งแต่ในในขานาะออกขามาส่งคขายินดีครับตอนกูก็คขาเนาะออกขา